สวัสดีครับ วันนี้มาส่ง Ora Good Cat นะครับผมคันนี้จะเป็นเคลือบเซรามิกกราฟีนนะครับ โปรแกรมรองท็อปของ Zhane Car Spa นะครับ ก็จะมีการขัดลบรอยนะครับ ปรับผิวส้มนะครับผม แล้วก็มีพ่นกันสนิมแถมด้วยนะครับผม แล้วก็เพิ่มเติมนะครับ ลูกค้าคันนี้เพิ่มฟังก์ชันเป็นฟิล์มกันรอยภายใน ทั้งหมดนะครับ ฟิล์มกันรอยภายในทั้งหมด ทุกจุดนะฮะ ฟิล์มกันรอยนะครับผม แล้วก็มีพรมด้วยอันนี้พรมลูกค้า request มานะครับ ทางร้าน Zhane ก็จับหามาให้นะครับผม และมีพ่นกันสนิมนะครับ อันนี้พ่นกันสนิมด้วย อาจจะเห็นนิดหน่อยนะครับช่วงนี้นะครับพ่นกันสนิมด้วยนะครับ รอบคันก็จะปรับผิวส้มสวยๆแบบนี้ครับ เงาเงาวาวๆนะครับผม feel เวลามองก็จะค่อนข้างจะ มีภาพสะท้อนที่ชัดนะครับ มีภาพสะท้อนที่ชัดขึ้นนะครับผมเขาเรียกว่าเหมือนแบบมีมิติความฉ่ำของรถขึ้น ปรับผิวส้มเนี่ยสมมุติว่าเวลาเราใช้งานไปเนี่ยเกิดแบบเปียกฝนหรือเปียกฝุ่นเนี่ยจะดูใหม่กว่า เพราะด้วยความวาวของตัวสีรถนะครับ มีการขัดแล้วทำให้ตัวสีรถเกิดเอฟเฟกต์สูงสุดนะครับผม เวลารถที่แบบสกปรกสกปรกก็จะดูสะอาดอยู่นะครับเพราะว่าผิวเขาสวยมากๆ จากการปรับผิวส้มนะครับผม อันนี้ก็จะอยู่ในหมวดของการ เคลือบเซรามิกตัวรองท็อปกับตัวท็อปเนาะที่มีให้พลาสติกทุกชิ้นนะครับผมไม่ว่าจะเป็นข้างล่างพลาสติกรังผึ้งแบบนี้นะครับ ที่ปัดน้ำฝนนะครับผม พลาสติกดำแบบนี้นะครับ เราทาน้ำยาเคลือบ UV ให้นะครับผมกระจกเราก็เคลือบให้นะครับไล่น้ำอ้าวคันนี้ลูกค้ามีเพิ่ม ฟิล์มกรองแสงด้วยนะครับ เป็น 60-80 นะครับผม แล้วก็สลูปด้านบนก็ติดเป็นฟิล์มกรองแสง 80% นะครับ ก็จบครบในที่เดียวนะครับ มีฟิล์มบ้ามือไปอีก แล้วก็ฝาชาร์จแบตนะฮะก็ติดฟิล์มกันรอยให้นะครับ ครบๆแบบนี้จบๆแบบนี้ Zhane Car Spa ถนัดมากๆเลยนะครับสำหรับใครที่ใช้ Ora Good Cat นะครับ ถ้ายังมองหาร้านอยู่ก็ฝาก Zhane Car Spa ด้วยนะครับผมให้เราได้ดูแลเนาะสำหรับใครชอบคลิปนี้นะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับผมกดหัวใจเข้ามาให้เราหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ดูนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตส่งคันนี้ให้ลูกค้าก่อนนะครับ